เอาละครับ สวัสดีชาว Lost Saga The Adventure ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับรายการเจ๋งหรือเจ๊งฮะ พบกับผมเพลินจิตฮะ เพิ่งห่างหายกันไปนานกับการสุ่มกาชาลงคลิปนะฮะ ก็วันนี้มันคิวของ Bruce Lee กาชา Bruce Lee ครับผม ก็จะสุ่มประมาณสัก300 บาทหรือ30,000แคนนะฮะ เราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า จับไปอันแรกไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้ฮะจับไปอันแรก2 ชั่วโมงครับผม อันที่สอง 2 ชั่วโมงอีกแล้วฮะ3 ชั่วโมงครับผม เอ้ย อันที่สี่5 ชั่วโมงก็ดีขึ้นมาหน่อย แต่ไม่รู้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ย3 ชั่วโมงครับ ตายแล้วฮะ ได้ perfect pack ครับผม ตอนนี้เอาตัวถาวรก็ได้นะ ฟึบ2 ชั่วโมงครับผม เริ่มหัวร้อนแล้วฮะ ฟึบ3 ชั่วโมงครับ มา3 ชั่วโมงครับผม มา3 ชั่วโมงอยู่ฮะ อันสุดท้ายหรือเปล่า ใช่ฮะสุดท้ายครับผม ขอรีไลน์นิดนึงนะสุดท้าย นี่ฮะ เอานี้ฮะ เอานี้ มา อันนี้มาแน่นอนนะ อันสุดท้ายเนี่ย ฟึบโอ้โห perfect นี่มาแจ่มครับผม เป็นไงบอกแล้วมาแน่นอนนะ โอ้โห เอาครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะสำหรับคนที่มี Bruce Lee นะ ตอนนี้ทางเพจครับผม ทางเพจ The Adventure เนี่ยกำลังจัดการแข่งขัน Bruce Lee Tournament Champion ใช่ไหม ไม่ใช่สิ Bruce Lee Champion Tournament นะ โดยการเอา Bruce Lee เนี่ย มาแข่งกันในโหมดแชมเปี้ยน ใครชนะที่1เนี่ย สามารถมีของรางวัลแจกมากมายเลยนะฮะ รับสมัครแค่32 คนเท่านั้นนะฮะแค่ ใครที่ลงสมัครเนี่ย ถึงจะแพ้รอบแรกเนี่ย ก็ได้กล่องทองแล้วนะครับผม ฝากด้วยนะฮะ ที่หน้าแฟนเพจ Lost Saga The Adventure เลยครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่าง YouTube นะฮะ ก็สำหรับวันนี้สำหรับคนที่รับชมก็ขอบคุณมากครับผมดีใจสุดๆ สำหรับวันนี้ก็เจ๋งนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ